สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว ซี เจ rpcc วันนี้ผมจะมารีวิวกับรถคันนี้ เอ็ม จี สี่ นะครับ อี วี ตัว X รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ได้เป็นคันสีเทานะครับ ดีไซน์สปอร์ตสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย ด้านหน้าก็ดีไซน์สวยๆนะครับ ก็เป็นรถเก๋งสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับผม ล้อแม็กพร้อมเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยของเดิมจากศูนย์นะครับผม กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาให้พร้อมกล้องมองรอบคันให้แบบนี้นะครับ ที่จับประตูเป็น Smart Keyless Entry แล้วนะครับผม ดีไซน์ตัวรถก็ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ดูมินิมอลนะครับ ดูแปลกตาดีนะครับ ใครกำลังมองหารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้คันนี้แนะนำเลยนะครับ ก็ห้องเก็บสัมภาระเขาก็กว้างๆแบบนี้นะครับผมใส่ของได้โคตรเยอะจุใจนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีชุดอะไหล่ชุดปะยางให้พร้อมนะครับ คันนี้ก็เดิมๆโรงงานเลยนะครับผมไม่มีการชนหนักนะครับ รับประกันให้เลยว่าเลขไมล์แท้แน่นอน ด้านท้ายของเขานะครับ ไฟเป็นไฟยาวแบบนี้นะครับ ดวงยาวๆ Full แอล อี ดี นะครับผม ถ้าพูดถึง เอ็ม จี สี่ นะครับ สปอยเลอร์จะเป็นทรงสปอร์ตสองฝั่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ภายในก็สวยๆ ดูมินิมอลแบบนี้นะครับผม กว้างๆ ดูล้ำสมัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ คอนโซลด้านหน้าตรงหน้าปัดเรือนไมล์เป็นจอดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ดีไซน์ก็ดูสวยๆ ดูล้ำสมัย ดูมินิมอลนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบหมุนแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีช่องใส่แค่ใส่ของให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เบาะตรงนี้นะครับ ผมเป็นเบาะสี two-tone เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยข้างหลังห้องผู้โดยสารก็กว้างๆนั่งสบายเบาะนุ่มๆนะครับผมก็รถคันนี้เป็นรถปีใหม่ๆนะครับเพิ่งเอาเข้ามาใหม่เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับดีไซน์ก็ดูสวยดูสะอาดตานะครับพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับเบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวานะครับแบบนี้นะครับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระได้เลยจากด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเครื่องกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ห้องเครื่องของเขานะครับก็จัดเต็มแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องยนต์สะอาดสะอาดนะครับเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าชาร์จไฟวิ่งได้สูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลนะครับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดแข็งแรงนะครับผมไม่มีการชนนะครับตัวนงตัวน็อตนี่คืออยู่ครบนะครับคันนี้นะครับผม ห้าแสน นะครับใครทักมาจากคลิปนี้นะรับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณครับ